พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยแม่เริ่มปวดข้อปวดเข่า นอนหลับก็ไม่ค่อยสนิท ฮอร์โมนก็ขึ้นขึ้นลงลงเครียดเลยค่ะ แม่ก็เลยต้องหาตัวช่วยมาดูแลสุขภาพ นี่เลยค่ะ นาเมทีสอาหารเสริมช่วยชะลอวัยและปรับสมดุลในร่างกายในวัย 40 บวกอย่างเราค่ะ ตัวนี้เขามีนวัตกรรมการยืดเทโลเมียร์ที่ปลายโครโมโซม ที่เป็นต้นเหตุความเสื่อมของเซลล์ และเร่งการดูดซึมได้ดีกว่าปกติถึง 3 เท่าเลยค่ะ โดยเขาใช้เทคโนโลยี FIR เจ้าแรกเจ้าเดียว ด้านการชะลอวัย ผ่าน 8 กลไกในการชะลอวัยและฟื้นฟูเซลล์ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวของเรารู้สึกเปล่งปลั่งกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยในการหมุนเวียนของเลือดค่ะ แถมยังช่วยในเรื่องของการชะลอวัย ยืดอายุขัย ลดโอกาสการเจ็บป่วยจากโรคเรื้อรังต่างๆ ที่เกิดจากเซลล์เสื่อมอีกด้วยค่ะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระขั้นสูงสุด เพราะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการหลั่งของโกรทฮอร์โมน นอกจากนี้ยังช่วยในการล้างสารพิษในตับด้วยนะคะ เพียงแค่ฉีกซองแล้วชง สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่แจ้งไว้ได้เลยค่ะ